สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม 4JF Color Shop นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง รถทำสีเดิมนะครับ รถทำสีเดิมเนี่ยมันจะต้องบอกก่อนว่า จะเหมือนกันตั้งแต่เคลมประกันกับไม่เคลมประกันนะครับ เหมือนกันในการทำสีขั้นตอนการทำเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะมี ในการเพิ่มในคุณภาพสีเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับ เรามาคุยกันก่อนในเรื่องรถกระบะก่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครมีใบเคลมอยู่แล้วเนี่ยครบรอบคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันอะไรที่อยู่ในเครือของเรานะครับ เดี๋ยวภาพในเครือของเราจะขึ้นอยู่ทางนี้นะครับ เป็นรูปในเครืออยู่นะครับ จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับว่าในเครือของเราเนี่ยเรารับประกันอะไรบ้างนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าใครมีใบเคลมอยู่ครบรอบคันตามที่อยู่ในประกันในเครือเราเนี่ยนะครับทำสีเดิมแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียส่วนต่างนะครับ ไม่ต้องเสียส่วนต่างที่นี้ไม่ใช่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ จะมีค่าใช้จ่าย แต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยจะระบุไว้ในใบเคลมแล้ว ที่พนักงานเคลมเนี่ยครับเขาจะแจ้งไว้เป็นค่า excess นะครับ ค่า excess เนี่ยจะแจ้งอยู่ว่า ค่าทำสีเนี้ยเท่าไหร่ นะครับทางอู่เนี่ยจะไม่ได้เป็นคนกำหนดค่า excess ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไม่ได้เก็บเกินจริง จะเก็บตามใบเคลมที่แจ้งมาเลยนะครับ ค่า excess เนี้ยส่วนใหญ่ต้องบอกว่าในการเคลมส่วนใหญ่เคลมรอบคันส่วนใหญ่เนี่ยจะมีค่า excess ตลอดนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 2,000 3,000 ยันบางทีมียัน 12,000นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับประกันที่ลูกค้าทำแล้วก็ขึ้นอยู่กับ จำนวนปีที่ลูกค้าทำประกันเขามานะครับ ไม่ใช่อยู่ๆ2 อาทิตย์ ทำประกันมา2 อาทิตย์แล้วเคลมเลยอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันทำไม่ได้นะครับ ก็สีเดิม เราถอดอะไรบ้างนะครับ ถอดอะไรบ้างส่วนใหญ่เราจะถอดฝาโปร่งมือเปิดนะครับ ถ้าเป็นรถกระบะเนี่ยเราจะถอยหลังตัวกระบะเนี่ยออกเพื่อให้แผงหลังเก๋งเนี่ยสากน้อยที่สุด แต่ต้องบอกก่อนว่าในนาทีนี้ไม่ใช่ไม่สากเลย นะครับ จับไปลึกๆเนี่ยสุดแขนเนี่ยยันเนี่ย <laughs> นะครับ ถึงจะสากนะครับ มันก็มีบ้างนะครับ ไฟหน้าบางรุ่นก็จะถอดไฟหน้าด้วยนะครับกันชนน่งกันชนหน้าอะไรเนี่ยเราแยกอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยเราก็จะถอดฝาโปร่งอะไรหมดเลย นะครับ อย่างคันนี้นะครับก็ เป็น step ทำสีเดิมนะครับ ไม่ได้เพิ่มส่วนต่างนะครับ ถามว่าสีเดิมเนี่ยอยากเพิ่มส่วนต่างได้ไหมได้ครับ มีเพิ่มอยู่2 rate นะครับ สีเดิมนะครับ เพิ่ม2 rate rate ที่1คือเพิ่ม 5,000 บาท ได้เป็นแลกเกอร์อีกเกรดหนึ่ง นะครับ rate ที่2นะครับเป็นแลกเกอร์คริสตัล นะครับเพิ่ม 8,000 นะครับแลกเกอร์คริสตัลเพิ่ม 8,000 นะครับสำหรับรถสีเดิมเนาะรถสีเดิมเนี่ยกระบะต้องแจ้งอีกอย่างหนึ่งกระบะเนี่ยพื้นกระบะเนี่ยเราไม่ได้พ่น นะครับขอบประตูเราไม่ได้พ่นเราปิดประตูแล้วเราก็พ่นเลย นะครับ จะมีรอยต่อเวลาเปิดประตูมาเนี่ยจะมีรอยต่อตามขอบวงกบหน่อยๆ นะครับเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ แต่ว่าเราจะมีการขัดเก็บให้บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะหมดเลย 100%นะครับ นี่เลยประมาณนี้นะครับผลงานสีเดิมนะครับถังสำหรับเรานะครับตรงนี้ก็ถือว่าสวยอยู่เนาะ ถือว่าสวยเลยนะครับ ใครอยากที่ ทำรถให้มันใหม่ๆนะครับ สียังใหม่ๆสดๆอยู่เนี่ย ดูคันนี้ไว้เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็ลองดูภาพสวยๆงามๆกันครับผม ขอบคุณครับ